HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดยธีรวดียิ่งมี และณัฐนรีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวนะคะ เรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับสุขภาพเรามีมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังกันค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนารีสุขดีค่ะ
เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นะคะ ก็สัปดาห์นี้เป็นช่วงของฟันหลอพอดีเลยพี่แมว
อืมใช่ค่ะ
เกือบจะเป็นวีคเอนละติดกัน
เกือบจะใช่ค่ะ ก็มาคั่น
ซึ่งบางคนลาเรียบร้อยละ
ไปแล้วค่ะ มีค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ก็เป็นสัปดาห์ซึ่งบางคนก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่ามันอากาศมันบอกไม่ถูกอะค่ะ มันเหมือนจะหนาวก็ไม่หนาวพี่แมว มันเหมือนว่าฝนจะทิ้งทวนก็
ก็ที่ผ่านมาพี่ก็ป่วยไข้ไปแล้ว
ยังมีตกอยู่บ้างนะคะ
1 กลุ่มค่ะ ขนาดว่าดูแลตัวเองให้ดี แต่ว่าบางทีมันก็เหนือการควบคุมบางทีแบบ ใช่ค่ะ อย่างที่น้องทีบอกบางทีช่วงเช้าเนาะ อากาศก็ร้อนเชียวค่ะ แต่พอค่ำๆหน่อยก็
6 โมงมืดมากค่ะ
ฝนฟ้าคะนอง พูดถึงมืดก็อันนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นตามต่างจังหวัดเขาก็จะเป็นสัญญาณบอกได้แล้วนะคะคุณผู้ฟังน้องทีว่าเริ่มที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยอากาศจะมืดเร็วกว่าปกติค่ะ ก็ถ้าเป็นบ้านพี่นะเขาก็จะเริ่มแล้วอะเอาละ
ค่ะ
เริ่มที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ
ซึ่งกรมอุตุเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้แหละ เขาก็จะประกาศว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว
ค่ะ อืม
อย่างเป็นทางการเนาะ คราวนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะหนาวไหม
ค่ะ แต่ได้ข่าวมาว่าปีนี้เนี่ยฤดูหนาวอะจะหนาวยาวเลยค่ะคุณผู้ฟังจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เลยนะ ต้องมาลุ้นดูค่ะว่าจะเป็นจริง
ค่ะ จะแม่นไหม
<chuckles> จะเป็นจริงในคำทำนายไหมนะคะ
ค่ะ ก็อยากให้หนาวแหละเนาะ เพราะว่า
ชดเชยนะ ชดเชยที่ผ่านมา
ประเทศไทยกว่าจะหนาวได้ บางปีก็ไม่มีเลยฤดูหนาว
ค่ะ
นะคะ มีฤดูหนาวแต่ไม่หนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คนที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วกัน ค่อนข้างใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากมากเลย ขมุกขมัวมากนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องพักผ่อนแล้วก็เขาเรียกอะไรอะคนที่เป็นน่ะ เขาก็จะรู้อาการอยู่แล้วพี่แมวว่าอาการประมาณเนี้ยจะต้องเซฟตัวเองประมาณไหนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแข็งแรง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าช่วงฤดูหนาวเขาก็จะไปเที่ยวกันนะ พี่แมวมีไปเที่ยวไหมคะ
ก็ยังนึกอยู่ค่ะว่าจะไปที่ไหน เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าไปในสถานที่ที่แบบใจตรงกันมากๆค่ะ การกินการเที่ยวการใช้ชีวิตบางทีมันก็อาจจะไม่สนุกเท่าที่ควรเพราะคนเยอะ
ค่ะ
ก็อาจจะสลับๆกันไปค่ะ หรือไม่ก็เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ ก็แอบมีแพลนบ้างเล็กน้อยค่ะ
มาถึงเรื่องราวข่าวสารบ้างค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเหตุการณ์ทั่วๆไป มาถึงเรื่องราวข่าวสารในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะต้องยอมรับว่า บางคนนะคะถ้าเขาทำงานแบบเอกชนน่ะมันก็จะเป็นปีปฏิทินเนาะตุลาคมนี้เรียกว่ากำลังเครียดเลยนะคะเพราะว่าใกล้สิ้นปีแล้วอาจจะต้องเคลียร์งานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในส่วนของงานราชการค่ะก็ต้นงบประมาณก็หัวหมุน เหมือนกันนะคะก็เครียดพักผ่อนน้อยระวังหน้าเบี้ยวครึ่งซีก
อืม
อันนี้เราอาจจะเคยเห็นข่าวกันมาบ้างนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยถ้าพักผ่อนน้อยอ่ะ คือหรือบางคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ย เส้นโลหิตในสมองตีบหรือเปล่าอันนั้นคืออัมพาตไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวหรือว่าเชื่อมโยงกันนะคะ คือ เครียดเนี่ยพักผ่อนน้อยเนี่ยมันจะทำให้หน้าเบี้ยวครึ่งซีกได้อย่างไรนะคะคือ อยู่ดีๆมีไม่น้อยเลยนะคะคุณผู้ฟังที่หน้าก็เบี้ยวไปครึ่งซีกค่ะยิ้มก็ไม่ได้พอยิ้มไม่ได้มุมปากก็ตกหลับตาก็ไม่สนิทอาการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะแต่อาจจะเป็นสัญญาณของโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะคะ คือโรคนี้เกิดจากเส้นประสาทสมองคู่ที่7ซึ่งควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อบนใบหน้ามันมีการอักเสบขึ้นค่ะคุณผู้ฟังโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นหลังจากการติดเชื้อไวรัส เช่นพวกไวรัสเริมหรืองูสวัสด์หรือปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้นะคะนั่นก็คือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอบวกกับความเครียดที่มันสะสมค่ะก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลง แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ อาการที่พบบ่อยเลยนะคะคือมุมปากด้านใดด้านหนึ่งตก จะเห็นได้ชัดเลยนะคะเวลาที่ยิ้มแล้วก็หลับตาข้างเดียวนะคะก็คือสามารถหลับได้ข้างเดียวหลับไม่สนิทนะคะทำให้เกิดอาการตาแห้งตามัวนะคะแล้วก็น้ำเข้าตาได้ง่าย เวลาล้างหน้านะคะก็คือมันหลับไม่สนิทไงคะตาอีกข้างหนึ่งอาจจะมีอาการน้ำไหลมุมปากคือบางคนเนี่ยน้ำลายไหลมุมปากเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยนะคะเวลาที่
อืม
กินน้ำก็แล้วแต่รู้สึกตึงหรือชาบริเวณใบหน้าด้านที่เป็น นะคะแม้ว่าจะดูไม่ได้น่ากลัวหรือไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงแล้วก็สามารถรักษาให้หายได้เนี่ยถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วค่ะคราวนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานน่ะอาจจะทำให้กลับมาเป็นปกติค่อนข้างยากดังนั้นหากพบอาการผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์ทางสมองแล้วก็ระบบประสาทวิทยาเพื่อวินิจฉัยรักษาอาการต่อไปเนาะ
อืม
มันคงจะสะสมมากแหละแล้วก็พักผ่อนแบบน้อยมากมันน่าจะสะสมมา
บางทีอาการ
มันก็เลยฟ้องอาการเนาะ
ค่ะบางทีอาการที่น้องทีว่าน่ะค่ะมันจะคล้ายๆมันจะมีอาการคล้ายๆกับคนที่ เส้นเลือดในสมองตีบเหมือนว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันอาการก็จะคล้ายๆกันแหละค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยด้วยบางทีมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นก็อย่างที่น้องทีบอกว่าบางทีมันก็อาจจะเกิดจากการที่เครียดสะสมโดยที่เรานี่ไม่รู้ตัวนะพอเกิดอาการปุบปับขึ้นมาบางทีก็ตกใจเหมือนกันนะคะเอ๊ะเราเป็นอะไร
ค่ะ
ก็
ความดันก็ปกติ <chuckles>
คือเหมือนทุกอย่างปกติทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะทำไมอาการแบบนี้ยังเกิดขึ้นได้
อืม
นะคะ เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะ จะชวนคุณผู้ฟังเนี่ย ร่วมกันค่ะ บริจาคเลือดค่ะ ก็อาจจะเป็นเทศกาลขออิงเป็นเทศกาล
ค่ะ
ชาวต่างชาติสักนิดแล้วกันนะคะ ก็คือในวันที่ 31 ตุลาคมนี้แหละค่ะ ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็เชิญชวนคุณผู้ฟังนี่แหละค่ะ ร่วมกันบริจาคโลหิตนะคะ ไม่ว่าในเรื่องอะไรค่ะ เนื่องในวันฮาโลวีนนี่แหละค่ะนะคะ ก็ขออิงกระแสชาวต่างชาตินิดนึงค่ะ เพราะว่าเลือดที่เราจะบริจาคเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นี่แหละค่ะ โดยสามารถบริจาคได้นะคะ ที่ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ อาคารพลังใจค่ะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 15:30 น.ค่ะ ซึ่งในสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นมีกิจกรรมประกวดการแต่งกายผีด้วยนะคะ ก็วันฮาโลวีนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าธีมกันนิดหนึ่งนะคะ ก็คือมีกิจกรรมการประกวดแต่งกายผีนะคะ แล้วก็มีการลุ้นรับรางวัลด้วย มีกิจกรรมเดินขบวนของผีๆนะคะ ตลาดนัดนะคะ อันนี้นี่รู้สึกว่าที่ธรรมศาสตร์เขาก็มีอยู่นะคะ ก็เพลิดเพลินกับการจับจ่ายใช้สอยในตลาดนัดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปนะคะที่โฟโต้บูธได้นะคะ ก็ใครที่วันที่ 31 กลางคืนมีแพลนว่าจะไปฉลองฮาโลวีนนะคะ ที่ไหนอะกลางวันเราไปทำบุญกันก่อนค่ะ ก็สามารถที่จะไปร่วมบริจาคกับทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นการบริจาคโลหิตค่ะ
ค่ะ
ได้ที่อาคารพลังใจตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 15:30 น.ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวสารกิจกรรมแล้วกันนะคะ คือ ข่าวแรกดิฉันบอกว่าเครียดพักผ่อนน้อยอาจจะหน้าเบี้ยวครึ่งซีกได้ อีกหนึ่งข่าวสารที่มันเป็นกันประจำคล้ายๆกับเครียดก็คืออาการปวดหัวนะคะ อาการปวดหัวเนี่ยบางคนเขามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็ปวดทุกวัน ช่วงเช้ามาก็ปวดเป็นๆหายๆอย่างเงี้ย แต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าปวดหัวเนี่ยมันเป็นอาการธรรมดา นะคะ ที่อาจจะเป็นที่เราคิดว่าอาการธรรมดาที่อาจจะไม่เป็นอะไรแต่จริงๆมันอาจจะอันตรายกว่าที่คิดนะคะ คือใครๆเนี่ย <laughs> ก็คงเคยปวดหัวเนาะหรือแม้กระทั่งเด็กๆเขาก็ปวดหัวเป็นเหมือนกันนะคะ ปวดหัวกันทั้งนั้น บางคนก็คิดว่าเครียดแหละ นอนน้อย หรือใช้สายตาเด็กๆอาจจะเป็นเล่นเกมใส่แว่นด้วย ใช้สายตาหนักเกินไป แต่จริงๆแล้วอาการปวดหัวเนี่ยอาจจะกำลังเตือนค่ะว่าร่างกายเขามีความผิดปกติซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยค่ะว่าปวดหัวประมาณไหนบ้างที่อันตรายกว่าที่คิดนะคะ อันดับแรกเครียดเครียดเนี่ยปวดหัว ไม่ใช่ปวดแค่หัวนะคะคุณผู้ฟังปวดรอบศีรษะหน้าผากขมับหลังศีรษะ ต้นคอบ่าไหล่เป็นหมดถ้าเครียดนะคะ ไมเกรนเนี่ยอาจจะปวดขมับข้างใดข้างหนึ่ง บางคนปวดสลับข้างเลยค่ะคุณผู้ฟัง ไม่พอคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว นะคะมาร่วมด้วยไซนัสอักเสบนะคะก็ปวดโหนกแก้มหน้าผากหรือว่าดั้งจมูกเนาะ ถ้าเป็นโรคร้ายแรงหน่อยก็อย่างเช่นหลอดเลือดสมองเนื้องอกในสมองปวดศีรษะอันเนี้ยรุนแรงผิดปกติ ร่วมกับอาการเห็นภาพซ้อนมองไม่ชัดมองไม่ชัดไม่พอคุณผู้ฟังต้องเช็คด้วยว่าแขนขาอ่อนแรงไหม นะคะก็อาจจะต้องพบแพทย์คืออาการปวดหัวส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่อันตรายถ้ามันปวดแบบ ไม่มากอ่ะแล้วก็รักษาอย่างถูกวิธีนะคะแต่คราวนี้ที่เอามาเตือนเนี่ยก็คืออยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยหมั่นสังเกตความผิดปกติ ว่าไอ้ที่ปวดหัวเนี่ยมันปวดยังไงนะคะแล้วมันปวดมากขึ้นไหมปวด แบบไหนข้างใดข้างหนึ่งไหมนะคะเพื่อที่เวลาที่มันมีอาการที่มันไม่ได้ปวดแบบปกติจะได้รีบไปพบแพทย์ แล้วก็หาสาเหตุเนาะบางคนเขาก็ MRI CT สแกน
อืม
ก็ต้องแล้วแต่ว่าชาหรือไม่ชาถ้าชาก็จะเกี่ยวกับระบบประสาท
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะทริปสุขภาพดีๆวันนี้เรามีมาฝากเหมือนเช่นเคยพี่แมวมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะเดือนนี้ก็ จะย่างเข้าช่วงสุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะคะก็เหลืออีกแค่2เดือนเนาะก็จะ
ค่ะ
สิ้นปี 2568 แล้วปีนี้ในความรู้สึกของพี่คือไวมากไวจริงๆแล้วก็ในแต่ละวันของการทำงานนี่มีความรู้สึกว่า ฉันยังไม่ได้งานอะไรมีความรู้สึกว่าอ่ะ จะ 4:30 อีกแล้วนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของสุขภาพบ้างค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าร่างกายเนี่ยผ่านมาจนจะ1ปีแล้วร่างกายเขาอยากจะพูดกับเราเนี่ยเรามาฟังดูค่ะว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ย เขาถ้าเกิดเขาพูดได้เนี่ยเขาจะเรียกร้องอะไรจากเราบ้างเรามาฟังเขาดูนะคะว่าร่างกายของเราค่ะคุณผู้ฟังก็เปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ต้องทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอด24ชั่วโมงในแต่ละวันเวลานะคะซึ่งบางทีเนี่ยอวัยวะต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยหยุดฟังเสียงของเขาบ้าง ว่าอวัยวะภายในที่สำคัญของเราเนี่ยเขากำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรของเราบ้างนะคะซึ่งหากวันหนึ่งเนี่ยค่ะอวัยวะเขาสามารถพูดกับเราได้เขาจะบอกอะไรกับเราเขาจะส่งสัญญาณเตือนอะไรให้กับเราได้รับทราบบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะลองมาฟังกันดูนะคะว่าเสียงจากอวัยวะที่สำคัญเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรเราบ้าง อย่างแรกเลยค่ะเสียงจากสมองค่ะคุณผู้ฟัง เขาอาจจะบอกว่าขอเวลาให้ฉันเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็จัดระเบียบเสียบ้างนะคะ เพราะว่าสมองนี้จะทำงานหนักตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วบางทีเนี่ยยังรับข้อมูลไม่หยุดหย่อนในแต่ละวี่แต่ละวันนะคะ ทีนี้สิ่งที่สมองต้องการ เขาก็อาจจะต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่ในเวลาตอนกลางคืน การนอนหลับที่มีคุณภาพนะคะ จะช่วยให้สมองของเราเนี่ยจัดระเบียบความจำได้ดีมากขึ้น กำจัดของเสียได้ดีมากขึ้น พร้อมสำหรับในวันใหม่ได้อย่างสดใสนั่นเองค่ะ เราก็ควรจะหาเวลาทำสมาธิหรือว่ากิจกรรมผ่อนคลายนะคะ เพื่อลดความเครียดที่จะถาโถมเข้ามา แล้วก็ทำให้สมองเขาเนี่ยเกิดความเหนื่อยล้านั่นเองเสียงของสมองไปแล้วค่ะคุณผู้ฟังลองมาฟังเสียงของหัวใจกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดหัวใจเขาสามารถบอกเราได้ เขาก็จะบอกว่าให้ช่วยขยับร่างกายหน่อย ตัวของหัวใจเนี่ยจะได้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็คือว่าหัวใจนี่แหละค่ะ ก็คือถือว่าเป็นเครื่องปั๊มเลือดที่ทำงานโดยที่เขาไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะวันเวลาใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขาหยุดนั่นคือเราเสียชีวิตแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้การทำงานของหัวใจก็คือเขาก็จะปั๊มเลือดนะคะ แล้วก็ส่งออกซิเจนแล้วก็สารอาหารเนี่ยไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทีนี้การนั่งนิ่งเฉยๆเป็นเวลานานๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้หัวใจเขาเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ฉะนั้นแล้วหัวใจเขาอาจจะร้องขอให้คุณเนี่ยลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้างนะคะ หรือว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น อีกทั้งช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้หัวใจเขาอาจจะกระซิบเบาๆกับเราค่ะคุณผู้ฟังว่าให้ลดอาหารเค็มอาหารมันอาหารหวานลงบ้างนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะก็คือถือว่าเป็นภาระหน้าที่หนักที่ทำให้หัวใจเนี่ยเขาทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะเสียงต่อไปค่ะคุณผู้ฟังก็คือเสียงของปอด ปอดเขาก็จะขออากาศที่บริสุทธิ์ให้กับตัวของฉันบ้างนะคะ เพื่อเขาเนี่ยจะได้หายใจได้อย่างเต็มที่นะคะ ทุกครั้งค่ะคุณผู้ฟังที่เราออกจากบ้านหรือว่าร่างกายของเราเนี่ยสูดควันพิษเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่ก็ตามนะคะ ฝุ่น PM 2.5 ก็ตามซึ่งตอนนี้นะใกล้เข้าหน้าหนาว ฝุ่น PM 2.5 เขาก็คลืบคลานใกล้เข้ามาถึงตัวเราแล้วเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมลพิษต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะเหมือนเป็นการส่งผู้ร้ายเข้ามาทำลายปอดของเราโดยตรง ปอดต้องการอากาศที่บริสุทธิ์สะอาดเพื่อแลกเปลี่ยนกับออกซิเจนที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้น หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอกับมลภาวะก็ต้องป้องกันอาจจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าเอาตัวเองเนี่ยไปหาอากาศหรือว่าออกซิเจนที่มีความบริสุทธิ์มากๆดูบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะสมองหัวใจปอด
อืม
ทีนี้มาถึงกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ดูบ้างนะคะ เขาก็จะส่งเสียงให้เราบอกว่าได้โปรดเถอะให้กินอาหารเป็นเวลาหน่อยได้ไหม เพราะว่าการกินอาหารที่ไม่ตรงเวลานี่แหละค่ะ ก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราเนี่ยเกิดความปั่นป่วน การหลั่งน้ำย่อยออกมาบางทีเนี่ยถึงเวลาทานข้าวก็ไม่ทาน น้ำย่อยเนี่ยเขาก็ออกมาเก้อ ออกมาทำงานเก้อค่ะ เพราะเขาพร้อมที่จะย่อยอาหาร
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทานเข้าไปนะคะ หรือแม้บางทีเนี่ยตัวเราเนี่ยเร่งเคี้ยวอาหารมากจนเกินไปทำให้อาหารเนี่ยไม่ละเอียด เกิดการย่อยที่ไม่มีประโยชน์ ก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานหนักจนเกินไป รวมไปถึงการรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง มีอย่างเช่นผักและผลไม้เนี่ยก็จะช่วยให้ระบบการขับถ่ายของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะการดื่มน้ำนี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทุกกระบวนการในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ กระเพาะอาหารค่ะ ต่อไปก็เป็นตับ อันนี้ตับเขาก็มีเสียงที่จะส่งมาสื่อสารมาให้เราได้รับรู้ด้วยนะคะว่าอย่าส่งสารพิษมาให้ฉันเลย เพราะฉันนี่เหนื่อยมากเหลือเกินที่ต้องกำจัดสารเหล่านี้ออกไปจากร่างกายของเธอนะคะ ซึ่งตับค่ะคุณผู้ฟัง ก็เปรียบเสมือนกับเป็นโรงงานกำจัดของเสียย่อยๆของร่างกายของเรานี่แหละค่ะ ทุกครั้งที่เราไม่ว่าจะดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ากินยาที่เกินความจำเป็น หรือว่ารับประทานที่มีไขมันสูง อาหารแปรรูปต่างๆเนี่ยภาระหนักเขาก็จะมาอยู่ที่ตับ ซึ่งตับก็จะต้องแบบแข็งแรงค่ะในเมื่อเธอกินของพวกนี้เหล่านี้มาฉันเป็นตับฉันมีหน้าที่ที่จะต้องกำจัดของเสีย ฉันก็ต้องแข็งแกร่งเพื่อฟื้นฟูตัวเอง ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ตับนะคะทำงานหนักจนเกินไป ก็ควรที่จะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อว่าให้ตับเนี่ยเขาได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ใช้เขาจนเกินไปนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเสียงของดวงตาดูบ้างค่ะคุณผู้ฟัง ก็เขาก็จะบอกว่าให้ละสายตาจากหน้าจอมือถือบ้าง จอคอมพิวเตอร์บ้างนะคะ เพราะว่าดวงตาของเราเนี่ย ทนต่อความน่าสนใจของโลกในจอทั้งสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์เนี่ย แล้วการจ้องมองแสงสีฟ้าเป็นเวลานานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดตาแห้ง ตาเหนื่อยล้าได้ ฉะนั้นแล้วค่ะสายตาเขาก็จะบอกว่า ดวงตาเขาก็จะบอกว่าเขาขอพักสายตาทุกๆ 20 นาที โดยการมองไปไกลๆ มองอะไรที่เป็นสีเขียวๆ สักประมาณ 20 วินาที แล้วก็กระพริบตาให้บ่อยมากขึ้น เพื่อให้มีน้ำตาเนี่ยมาหล่อเลี้ยงดวงตาได้มากขึ้น ซึ่งดวงตาเขาอยากทำหน้าที่ให้คุณได้มองเห็นความสวยงามของโลกใบนี้ไปตราบนานเท่านาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสียงของดวงตานั่นก็คือว่าให้เราละสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์บ้าง หน้าจอสมาร์ทโฟนบ้างนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเป็นเสียงของอวัยวะต่างๆนะคะ ที่
ค่ะ
เขาออกมาบอกค่ะว่าเขาเนี่ยต้องการการพักผ่อนอย่างไรบ้าง แล้วก็เป็นเสียงของเขาที่เขาอยากจะเรียกร้องความสนใจให้กับตัวของเขาเอง เพื่อว่าระบบต่างๆเหล่านี้นี่แหละค่ะ เขาจะได้ทำงานได้อย่างดีที่สุด แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงได้ดีที่สุดค่ะ
ก็จริงๆร่างกายมันก็คงฟ้องทุกอย่างแหละแต่เรา
เราจะฟังเขาไหม
ฟังเสียงเขาไหม
ใช่ เราต้องฟังเสียงเขาด้วยนะ
เราได้ อย่างสมมุติว่ามันอุ๊ยปวดตามากเลยต้องลุกขึ้นไปเพื่อที่จะไปมองอะไรเปลี่ยน บางทีเราก็ไม่ไปไงคะ ก็สักพักมันก็ฟ้องด้วยสุขภาพที่มันแย่ลง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มาถึง ในเรื่องของทริปของดิฉันบ้าง ก็คือตุลาคมเนาะจะผ่านไปอีกปีหนึ่งละเอาใจคุณสาวๆแล้วกัน บางคนก็ แก่ลงไปอีกปีละแป๊บๆแก่ลงไปอีกปี อยากจะไปเติมฟิลเลอร์นะคะ หรือว่าจะทำให้สวยเนี่ย ดิฉันก็มี ข้อควรรู้ก่อนเติมฟิลเลอร์ร่องแก้ม หรือว่าจะสวยยังไงให้ปลอดภัยนะคะ ดิฉันก็มีมาฝากกันนะคะ คือต้องยอมรับค่ะว่าผู้หญิงทุกวันนี้ไม่ยอมหยุดสวยเนาะ โดยเฉพาะร่องแก้มเนี่ยในหมู่สาวๆเนี่ย คือเราก็อยากใบหน้าอ่อนวัยกระชับขึ้น แต่ว่าถ้าจะตัดสินใจว่าจะทำฟิลเลอร์อย่างเงี้ย ดิฉันก็อยากให้ทราบในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ คือข้อแรกเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับฟิลเลอร์ก่อนนะคะ ฟิลเลอร์เนี่ยใช้เติมร่องแก้มส่วนใหญ่จะเป็นกรดไฮยาลูโรนิกนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีอยู่ตามธรรมชาติในร่างกาย ก็จะไม่ปลอดภัยแล้วก็สามารถย่อยสลายได้เอง ช่วยเติมเต็มร่องแก้มเวลาที่มันหย่อนคล้อยทำให้ใบหน้าดูอิ่มเอิบแล้วก็อ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ในเมื่อเรารู้จักฟิลเลอร์แล้วเราต้องรู้จักแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต้องเลือกนะคะ ความปลอดภัยขั้นแรกคือเลือกแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านความงาม แล้วก็มีใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพ แพทย์ที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาก็จะสามารถประเมินใบหน้า แล้วก็ให้คำแนะนำหรือเติมฟิลเลอร์ร่องแก้มของแต่ละบุคคลได้อย่างเหมาะสมนะคะ เข้าใจละเลือกแพทย์ละศึกษาข้อมูลของคลินิกค่ะคุณผู้ฟังก็คือต้องเป็นสถานประกอบการที่น่าเชื่อถือมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยน่าเชื่อถือนี่แหละสะอาดปลอดภัย นะคะก็อาจจะต้องอ่านรีวิวของหลายๆที่นิดนึงนะคะ ลำดับต่อมาค่ะเราต้องปรึกษาแพทย์อย่างละเอียดนะคะก่อนที่จะเติมฟิลเลอร์ที่ร่องแก้มเนี่ยต้องปรึกษาเกี่ยวกับประวัติสุขภาพยาที่กินคือบางทีเราก็มีโรคประจำตัวเนาะเราทานยานู่นนี่นั่น เยอะแยะหรือบางตัวมันอาจจะเอฟเฟกต์กันไหมความคาดหวังที่ผลลัพธ์ นะคะ ก็อาจจะต้องปรึกษาก่อนละเอียดเสร็จแล้วปรึกษาแล้วก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลข้างเคียงด้วยนะคะแม้แต่ว่าการเติมฟิลเลอร์ร่องแก้มเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะปลอดภัยเนี่ยแต่มันก็มีผล อาจจะมีผลข้างเคียงเล็กน้อยค่ะที่เป็นแน่ๆก็คือบวมแดงนะคะชั่วคราว มีก้อนเล็กๆตรงจุดที่เขาฉีดเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะปกติเนี่ยมันจะหายได้เอง 1-2 สัปดาห์แต่ถ้าเกิดมันมากกว่านี้ก็อาจจะติดเชื้อเกิดการอุดตันของหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมตัวค่ะเตรียมสุขภาพก่อนไปทำหัตถการนะคะก่อนที่จะไปเติมฟิลเลอร์ร่องแก้มเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงลดยาแก้อักเสบ งดดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพวกผลิตภัณฑ์ที่มันมีวิตามินอ e อย่างน้อย1สัปดาห์นะคะ พวกนี้ก็จะหลีกเลี่ยงการเกิดรอยช้ำเนาะแล้วก็งบประมาณค่ะคุณผู้ฟังจะเติมแค่ไหนอะไรยังไง นะคะทำความเข้าใจเสร็จปรึกษาแพทย์เสร็จ หาคลินิกที่น่าเชื่อถือเข้าใจผลข้างเคียงเตรียมพร้อมทุกอย่างคราวนี้เขาต้องงบประมาณนะคะต้องดูว่าเอ๊ะแต่ละที่แต่ละคลินิกเนี่ย หรือความน่าเชื่อถือความใหญ่ความเล็กของสถานประกอบการต่างๆมันแตกต่างกันไปค่ะ ชนิดของฟิลเลอร์หรือปริมาณที่ใช้อย่างเงี้ยมันมีผลต่อ งบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง สอบถามราคาให้ชัดเจนไม่ได้ตัดสินใจเพียงแต่ว่าราคาถูก แต่ก็ต้องดูเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยด้วย รวมถึงระยะเวลาฟื้นตัวนะคะเพราะว่าหลังทำหัตถการแล้วเนี่ย ก็จริงๆคุณหมอคงแนะนำแหละว่าต้องหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆการนวดการสัมผัส ที่บริเวณที่ฉีดอย่างน้อย1วันค่ะ24ชั่วโมงนะคะเพื่อให้ฟิลเลอร์คงรูปแล้วก็ลดความเสี่ยงการติดเชื้อนะคะส่วนผลลัพธ์เนี่ยจะเห็นได้หลังจากฉีดก็ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ1ปี นะคะถึง18เดือนก็คือ1ปีถึงปีครึ่งเนาะก็ขึ้นอยู่กับชนิดของฟิลเลอร์แล้วก็การดูแลตัวเอง นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะมีการติดตามอาการภายหลังการฉีดเหมือนกันนะคะเวลาที่หมอนัดอาจจะเห็นว่าแผลมันไม่ได้บวมไม่ได้อักเสบแต่จริงๆควรไปอย่าง ใกล้ชิดนะคะเพราะว่าป้องกันการติดเชื้อแหละนะคะ คือการเติมฟิลเลอร์ร่องแก้มเนี่ย มันต้องทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ปลอดภัยคลินิกที่มีมาตรฐาน แล้วก็ ราคาก็อาจจะต้องดูตามคุณภาพเนาะก่อนที่จะตัดสินใจทำเนาะที่เอามาเล่าให้ฟังก็เพราะว่ามันมีข่าวเยอะเลยค่ะพี่แมว
ค่ะ
เวลาที่เราไปอ่ะ เขาเรียกอะไรหมอกระเป๋าเหรอ
อืมเห็นมีข่าวอยู่นะคะ
คือเราคิดว่ามันถูกนะคะเราคิดว่ามันประหยัดมันคิดว่ามันสะดวกอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องดูที่คุณภาพความปลอดภัยของดีราคาถูกมันอาจจะ
อืม
ไม่มีจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นทริปสุขภาพดีๆที่เราสองคนมีมาฝากกันค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนรีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ